เนาะ
เออ โอ้
ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่เทิงต้นไม้ครับอยู่เทิงต้นไม้ เพราะว่าเห็นหางมิ่มหางหนึ่งครับ หางบักใหญ่พุ่นนะครับเทิงต้นไม้ครับเดี๋ยวอุปกรณ์มื้อนี้สิพามาเอามิ่มครับพุ่นนะ ยาเส้น3อันกอกบักใหญ่ว่าซัมโปตีนวะ ครับ เราจะ เปิดหางให้เบิ้งครับเบิ้งหางมัน นะครับนี่เบิ้งหางมันครับ หางบักใหญ่ครับ สิ น้ำหวานน่าสิหลายอยู่ดอกครับหางมัน นะครับโอ้ เอาเดี๋ยวรอชมครับเบิ้งเป็นยังไงชิวๆมื้อนี้ ชิวๆกับ หางบิ่มครับชิวๆอยู่บนหัวเลยครับ ชิวๆครับพี่น้อง คุณน่ะ อ๋อ จัดการแล้วมื้อนี้
โชว์ดู
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
จัดการรับดู
โอ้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 เชียบดงครับ หยุดเลย
สุดยอดมื้อนี้เอ้า
อ๋อหัวมันใหญ่ว่ะ โอ้ ในการ
พ่นยาอีกไอ้ดอน
พ่นยา
พ่นยาอีก
เจ็บดาวนุ่นบนไหม
สุไปกับพ่นไง
พ่นยาได้ด้วยเนี่ย โอ้ นิ่งเนี่ยนิ่งเนี่ย นิ่งเนี่ย
เอาทางนี้อีกเนี่ย
ถ่ายรูปด้วยเนี่ย โอ้ ปฏิบัติการสำเร็จครับมื้อนี้ ผล
ถอน
ดูไอ้ผลไหม
ไม่ใช่ไหม
อ๋อครับ
เอาให้วัวก่อนเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่
เชฟหนุ่มโชว์เองครับ
มันไปแช็คที่ไหนวะ
เคลียร์ดอกเจ็บบ่เนี่ย
เชี่ยว เป่ากัน
นิ่ง เอาเลยครับ โอ้โห โอ้โห กดกันหน่อย
คนเนี่ยเดี๋ยวมาเลย เอาเลย การได้แล้ว ได้เข้าไอ้ช่องครับนี่ได้เข้าไอ้ช่อง เฮ้ยกินมาเนี่ย ผักดองดิ เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ยัง
เบิ้ง เอาวิธีการเอานี่ออก
เหมือนวิธีการ
คุณนะคุณนะ
หางหล่นปกซะเนาะ
โอ้